Honda Jazz เอส วี Plus ปี สองพันสิบสี่ ผ่อนเพียง เจ็ดพันห้าร้อย บาท สีนี้สวย ๆ เลยครับพี่ สวัสดีครับ ผมปลื้มนะครับจากปุ๋มรถสวยยูสคาร์นะครับวันนี้นะครับผมเอาแจ๊สตัวนี้ลดราคามาแล้วนะครับผม Honda Jazz ตัวนี้เป็น เอส วี Plus นะครับปี สองพันสิบสี่ นะครับผมราคาค่าตัวลดลงมานะจาก สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน เหลือ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน หายไป สี่หมื่น นะครับผ่อนเพียง เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเลย หก เดือนแรกนะครับตัวนี้มีดียังไงมาดูกันทีละจุดนะครับจุดแรกเลยต้องบอกว่าแจ๊สตัวนี้สีเขียวใบเตยเนี่ยเป็นสีที่สวยเด่นเป็นสง่ามากใครหาแจ๊สสีนี้น่าเก็บมากเพราะว่าแจ๊สเนี่ยบอกตรงเลยนะทุกคนเลิกผลิตแล้วนะครับใครหารถเก็บไว้มาตัวนี้เลยรถนี้ เอส วี Plus ด้วยนะครับไฟนะครับผมเป็นไฮโดรเจนนะครับมีตัดหมอกมาให้ชุดด้านหน้าเป็นชุดแต่ง อาร์ เอส มานี่สติ๊กเกอร์ Honda มาแบบนี้นะครับสีแดงค่อนข้างสวยเลยนะครับก็ไม่ต้องพูดอะไรมากเนาะแจ๊สก็รู้กันอยู่เหลี่ยมมุมเขาได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็นี่เลยนะครับกระจกมองข้างนะครับมีไฟเลี้ยวมาให้เป็น sequential เนาะแล้วก็สีเขียวใบเตยมี keyless มาให้นะครับก็คือเปิดปิดได้เลยไม่ต้องไขกุญแจนะครับผมฝาถังน้ำมันอยู่ด้านซ้ายนะครับซุ้มล้อแบบนี้เส้นสายมามีให้เห็นนะแล้วตัวนี้เป็นสีเดิมโรงงานสวยมากตูดเป็ดมีครีบฉลามมีนะครับไฟตรงตูดเป็ดมีนะครับสติ๊กเกอร์นะครับผมนี่เลย อาร์ เอส เขามาติดให้นะแล้วก็ Honda โลโก้เขาเป็นสีแดงนะครับแล้วก็ชุดแต่งสเกิร์ตด้านหลังสวยมากท่อใหญ่จริงสวยจริงเดี๋ยว insert ให้ดูนะครับไฟท้ายนะครับแดงทับทิมโรงงานยาวมาเป็นบาร์ตรงนี้นะ curve มาจนโค้งเลยแล้วก็ตรงนี้นะครับตรงสเกิร์ตเป็นรังผึ้งนิดนึงสวยมากๆนะครับตัวนี้ก็ใครชอบภายนอกแบบนี้แจ๋วมากๆสวยมากๆลองดูกันเดี๋ยวพาไปดูภายในครับขออนุญาตขึ้นสดๆดูสดๆนะครับตัวนี้ก็ปิดประตูปั๊บนะครับทุกอย่างเป็นระบบไฟฟ้าหมดเลยนะครับมี Eco Mode Econ Mode Multi Function รับสายอะไรครบครันจริงๆนะครับเกียร์อัตโนมัติเนาะจอ touch screen เดิมโรงงานต่อบลูทูธเชื่อมได้ทุกอย่างแอร์แบ็กจัดมาสองลูกท็อปสุดแล้วนะครับไฟเฟยห้องโดยสารใช้ได้หมดนะครับกระจกแต่งหน้ามีหมดเลยนะครับทั้งสองบานนะครับผมแล้วก็เบาะเป็นเบาะผ้าทรงสปอร์ตพับเบาะได้กว้างกว้างมากเดี๋ยว insert ให้ดูกว้างจริงๆนะครับผมบอกเลยว่าแจ๊สคันนี้คือสมรรถนะของเขาดีมากๆช่วงล่างดีมากๆแล้วมันเป็นรถที่ใช้งานในเมืองเนี่ยเป็นหลักเลยคือ ขับง่ายเข้าออกง่ายประหยัดน้ำมันช่วงล่างดีสวยแล้วใครขอของออนไลน์ใครเก็บอะไรเงี้ยเก็บได้เลยตัวนี้ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ราคาเหลือ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน จาก สี่เก้าเก้า นะครับค่อนข้างสวยครบจบคุ้มเลยนะครับตัวนี้แบบนี้มาแบบนี้สวยมากๆมีคันเดียวนะแล้วเลิกผลิตแล้วนะตัวนี้ต้องหาซื้อเก็บนะครับด้านหลังเดี๋ยวไปดูกันเนี่ยอันนี้ไม่ได้นั่งให้ดูนะให้ดูตอนพับเบาะนะประมาณนี้เลยคือคุณขายของออนไลน์คุณเป็นนักศึกษาคุณเก็บของย้ายของแจ๊สคันนี้ตอบโจทย์คุณจริงๆนะครับพับเบาะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอัตราแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไม่ใช่ หกสิบ สี่สิบ นะตัวนี้ผู้หญิงใช้งานง่ายนะครับขึ้นลงแบบโยกบงโยกเบาะเงี้ยเนี่ยสบายเลยนะครับไม่ไม่ยากเลยตัวนี้นะครับเหลือ เจ็ดพันห้าร้อย ในการผ่อนถูกมากๆสรุปความคุ้มค่าเลยคือตัวนี้ผมมองว่าใครมีกำลังหน่อยนะครับงวดผ่อนประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย บาทคันนี้สวยมากๆแล้วมันเป็นตัวท็อปแล้วตัวนี้ฟังก์ชันทุกอย่างมันครบครันการขับในเมืองต่างจังหวัดสะดวกสบายมากๆดีมากๆต้องบอกเลยว่าชื่นชมนะแล้วมันเป็นรถที่สวยแล้วมันเลิกผลิตแล้วใครสนใจโทร ศูนย์ แปด สาม หก ห้า สอง เก้า สี่ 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 เบอร์โทรนี้เลยนะครับ สนใจโทรมาเลย ตอนนี้ลดราคามา สี่หมื่น บาท ผ่อน เจ็ดพันห้าร้อย บาท สวัสดีครับ